สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน หนาวนี้ไม่รู้จะไปเที่ยวที่ไหนกำลังมองหาสถานที่ท่องเที่ยว น้องmoomuขออาสาพามาเที่ยวภูชี้ดาวอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงราย เป็นจุดชมวิวทะเลหมอกที่สวยงามไม่แพ้ภูชี้ฟ้า บริเวณสันเขาบนยอดภูชี้ดาวมีพื้นที่ไม่มาก สองด้านเป็นเหวลึกจึงมีแนวรั้วไม้ไผ่เพื่อป้องกันอันตราย ชมวิวได้ สามร้อยหกสิบ องศากันเลยทีเดียว ลองมาเที่ยวชิมบรรยากาศหนาวสุดขั้วรวมหัวใจกันเลยนะคะ รักปานรักเขาอย่าลืมรักเราแล้วกันนะคะ ภูชี้ดาวอยู่ระหว่างภูชี้ฟ้าและดอยผาตั้ง ใกล้กับภูชี้เดือน ภูชี้ดาวมีความสูงประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย เมตร ซึ่งสูงกว่าทั้งภูชี้ฟ้าและดอยผาตั้ง สิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของภูชี้ดาวคือวิวของยอดเขาที่เชิดชี้ขึ้นไปบนท้องฟ้า จึงเป็นที่มาของชื่อภูชี้ดาว สิ่งที่นักท่องเที่ยวจะได้เห็นจากจุดชมวิวภูชี้ดาวคือ การได้ชมพระอาทิตย์ขึ้นและทะเลหมอกที่คลอเคลียตามเทือกเขาที่เรียงราย สลับทับซ้อนในยามเช้าและรอบยอดภูเขาที่ชี้ ถือว่าเป็นภาพที่สวยงาม วิวทิวทัศน์ของภูชี้ดาวนั้นมองเห็นได้ สามร้อยหกสิบ องศากันเลยทีเดียว และสามารถมองเห็นภูชี้ฟ้าและดอยผาตั้งไกลลิบๆ ท่ามกลางฉากหลังอันเป็นแม่น้ำโขงคดเคี้ยวบวกกับธรรมชาติอันเป็นป่าสมบูรณ์ด้านล่าง ที่พักใกล้ภูชี้ดาว บนยอดภูชี้ดาวยังไม่อนุญาตให้กางเต็นท์ เพราะฉะนั้นหากใครที่ต้องการมาเที่ยว ต้องพักบริเวณที่พักใกล้กับทางขึ้นภูชี้ดาว ซึ่งมีให้บริการประมาณ สี่ถึงห้า แห่ง โม Channel หากท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆกับทางช่องmoomuพาเที่ยวนะคะ